พ่อค้าขายของอ่ะ ตะเอกรึง อะไรน้องภพเห็นอะไรรถไง รถเหรอ นี่มาสวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะคะ พาน้องภพมาเที่ยวที่ท็อปพลาซ่าที่พิจิตรนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นอะไรกันบ้าง ไปดูสิ ไปเลย มีเครื่องอะไรให้น้องภพเล่นบ้างเนี่ย อันนี้ตัวตักลูกอม เฮ้ยมีกระตุนไอ้นี่ไอ้นี่ป๊าป๊าไอ้ตัวข้างบนนี่คือมันร่วงลงมาได้ปะ
ไม่ได้อะ
อ้าวมันตกแต่ง อ๋อได้แต่ลูกอมมาดิ นี่แล้วก็มีรถคันน้อยๆอยู่หนึ่งคัน โอ้น้องภพบอกรถ ชอบเล่นรถอะจีแว้นแว้นน่ะ แว้นหนอ นั่ง โหรถหลายคันเลยน้องภพ
สนใจหลายคัน
โอ้โห คันนี้สีแดง
เบาๆเบาๆ
รถเบนซ์
อืม แล้วน้องภพดูปลาหน่อยปลาดูปลาดูเต่า
ไหนไหนมีปลามีเต่าไหม
น่าน่าน่า เนี่ย
อ๋อในนี้นี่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 โอ้โห
โอ้เต่าเต่าเต่าโอ้เต็มเลย
อันนี้ฉลาม ปลาโอ้โหเต็มเลยอะ อันนี้มันเป็นตัวเล่น ยังไงไม่รู้อะมีเต่าเต่ายักษ์อะเต่าใหญ่อะ
ตกปลาตกปลา
อ๋อตกปลาเหรอ เนี่ยเนาะเนี่ยนะตัวนี้เป็นเบ็ดเนาะหมุนหมุนอะ หมุนเหวี่ยงเบ็ด เห็นไหมน้องภพเห็นปลาไหม
นี่นี่นี่
เห็นไหม
ดูสิดูสิ
เครื่องบินก็มีนะ น้องภพ
ดู
น้องภพเครื่องบินก็มีนะแม่เห็นเครื่องบินแล้วไปนั่งเครื่องบินไหมบินไหมนั่งบินไหม
ดูเครื่องบินสิ มีเครื่องบินด้วย โอ้
นี่นี่บินตรงนี้ก็มีไปดูดิไปดูดิ
เออ
นี่ไง เครื่องบินนี่ไง บินบินนะ ไหนดูซิ ว้าวไปขับเครื่องบินกับพี่ดีไหม บิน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 ขับเครื่องบินลูกขี่เครื่องบินเลย โอ้โหค่อยๆน้องค่อยๆ นี่ไงเครื่องบินมันล่อนไปล่อนมาได้เลย เนี่ย มันล่อนวู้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 เลยอะ เวลาหยอดมันก็เป็นเกมด้วยมั้ง ยีราฟ ตัวนี้ยีราฟเนี่ย <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ มีไอ้ตัวนี้ให้หมุนเล่น เนี่ย
เหรียญโทเค็นไงวะ
ใช้เหรียญโทเค็น ต้องไปแลกก่อน โอ้ โอ้โห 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 หมุนใหญ่ หมุนใหญ่ มัน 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 หมุนใหญ่ หมุนใหญ่ โอ้โห มัน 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 นี่ไงหมี หมี อันนี้ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย เป็ดเหรอ เป็ดลูกเจี๊ยบ อันนั้นหมี เขาเบี่ยงแล้วอ่ะ
ป๊าป๊าหยอดไหม
ไอ้ลูกๆเนี้ยมันจะไหลลงมา
ให้ป๊าป๊าหยอดไหม
หยอดไหม
นี่ นี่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 
น้องภพหยอดเลยน้องภพหยอดเองเลย
ข้างบนข้างบน
ดูสิ กรึง อ่า มาแล้ว แล้วมีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ ต้องกดก่อน <laughs> ต้องกด มันจะเขย่าไปเขย่ามา อ้าปากปากปาก
เออน้องเขาขับรถน้องเขาขับรถ
นี่น้องภพเห็นม้าไหม นี่ข้างล่างมีม้าหมุนนะเนี่ย
นี่นี่
เห็นไหมม้ามันหมุนน่ะ
หมาหมุนหมาหมุนข้างล่าง
ม้ามันหมุนติ้วติ้วอะหมุน หมุนรอบวงเลยอะ น้องภพดูจีเห็นเปล่า เนี่ยม้ามันหมุนรอบวงเลยเนี่ย เออ มีม้าหมุนด้วย โอ้โห จะขึ้นได้ครบทุกคันเลย น้องภพมันจะขึ้นได้ครบทุกคันเลย ไหน โอ้โห ง่วนนะหน้าทาง ย้ายคันนู้นคันนี้อะลูกอะ
มาไหนนะไปไหนนะ
นั่งคันนี้ไหมมันยังหมุนอยู่เลย
ไปไม่ไม่อ๋อไม่ไม่ไม่
นี่นี่น้องภพนี่ นี่ ตัวเนี้ยมันคือ แมว ใช่ไหม อ๋อ มันคือหมา ตัวนี้ตัวหมา รถหมา เอาเสือเหรอ มีเขี้ยวใช่ไหม แต่มันไม่มีลายอ่ะ นี่ตัวนี้ยีราฟ ที่น้องภพนั่งอยู่นี่ยีราฟ มันหยุดแล้ว
ดูรถคันใหญ่ไหม ใหญ่
ขึ้นรถคันใหญ่ จะขึ้นรถคันใหญ่ บุญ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  อ่ะบุญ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  อ้าว ขึ้นให้ครบทุกคันเลย คันนี้ก็สีแดง คันนี้รถซิ่งเลยเนี่ย เอาหมดเลยลูก นี่ลูกอม ลูกอม นี่ ลูกอม โอ้โห น้องภพบอกลูกอมเต็มเลย
อือหือ
เธอเพิ่งสั่งไข้นะคะ
นี่ให้ป๊าป๊าลองตักสักหน่อยไหม หรือจะตักตุ๊กตาดีอะ มีอยู่เหรียญหนึ่งอะ ลองดูสิลองดูสิ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวป๊าจะลองตักตุ๊กตาให้ดูสักตัวหนึ่ง คีบเนาะ เออ คีบตุ๊กตา จะคีบหน่อย โอ้ย ดูดิ อยากได้ตัวไหนเนี่ย แม่ชอบม้าว่ะ แต่ตัวอื่นก็น่ารักหมดแหละ
มันใหญ่ไป ต้องเอาตัวเล็ก
เอาตัวเล็กๆหรอ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
ดูตุ๊กตาสิ น้องภพอยากได้ตัวไหน เนี่ย โอ้โห น่ารักหลายหลายหลายตู้เลย
ตัวไหนดีตัวไหนดี ตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ มันสวยอ่ะ
ไม่ต้องคีบแล้วป้าไป ไม่ต้องเสียตังค์ โอ้โห เห็นอะไรอะนะลูกบาสอะดิ อุ้ย บุญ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  ม้าหมุน บุญ ตู้ตักลูกอม
ตักรอบนึงไม่รู้ว่าจะได้หรือสักเม็ดหรือเปล่า ป๊าป๊ามีสิบบาทเอาไหมเอาไหม ไม่เสียเพราะว่า
เดี๋ยวป๊าป๊าจะลองตักให้ดูสักตาหนึ่งเนาะ
ต้องเอา
หมดละ อ่ะป๊าป๊าลองแล้วเอาลองลองดิขยับซ้ายขยับขวา
เฮ้ยมีน้ำก่อน
ลองดูซิว่าจะได้ไหมตู้นี้จะได้ไหม
เอ้ย เอ้ย
อ้าว อะไรอ่ะ โอ้โห นี่น้องๆดูดีตุ๊กตาในตู้เยอะแยะเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นตู้คีบตุ๊กตาอีกอันนึงนะแต่ตู้ใหญ่ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย นี่ตัวคีบนี่อยู่ข้างล่าง ไปไปทางนู้นไปลูกไป อันนี้ตัวฉีดน้ำป่ะ อันนี้น่าตัวฉีดน้ำอ่ะ อ๋อฉีดให้โดนใช่ไหมอันนี้ตัวฉีดน้ำฉีดให้โดนเป้า ตรงนั้นเออฉีดแล้วก็ได้คะแนน
ใช่
ไปไป ไปทางนู้นมั่งก็ได้ปะ โอ้นี่ตัวอะไรยะ เคปะ ไดโนเสาร์ ตัวกดไข่ ตัวกดไข่ไดโนเสาร์เย้
มันไม่เคยกดเลย
นี่ตรงนี้ข้างบ้านข้างนี้มีปลาด้วยนะน้องๆปลาว่ายอยู่บนบกเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยปลาหลายสีด้วยว่ายบนบก ปลาเห็นปลาไหม ปลาว่ายอยู่บนบกเนี่ย นี่น้องภพเห็นปลาตรงนี้อีกใช่ไหมเฮ้ยนั่นตัวอะไรนกนกกระยางคอหัก
เออนกกระยาง
<laughs> คอหาย นี่น้องภพเห็นปลาไหมเนี่ยปลาอยู่ตรงนี้นะว่ายบนบกอีกแล้วเนี่ย ปลามันอยู่บนบกเลยเห็นไหม เย่ เย่ ยิ้มหน่อย เย่ ไปไหนไปไหนปะปะไปดูตรงนู้นปะ
ผัก
ผัก
ผักปะ เมื่อกี้น้องพ่อบอกกบอ่ะ
ไหนเหมือนกบเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ผัก นู่นนู่น เจออะไรลูก ไหน
ไหนเก้เหรอ
เท่นั่นละมั้ง นู่น นี่ไง เห็นตัวตุ๊กตุน เห็นเป็นเข้ อันนี้ตัวอะไร อันนี้ลูก
กดโน
ขวดนม อันนี้ขวดนม หืม นี่ขวดนม ขวดนมเห็นไหมลูก อันนี้ไดโนเสาร์ ใช่เปล่า นี่ไดโนเสาร์ครับ ฮะ ว้าว ตอนนี้น้องภพเจอร้านขายขนม นี่ไง เขาขายนี่ลดเหลือราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท เอ้ร้านขายขนม อันนี้เป็นกระโจม อันนี้คล้ายๆบ้านเจ้าหญิงเปล่า แบบปราสาทเจ้าหญิงเนี่ย อันนี้เหมือนปราสาทเลย
หลายอย่าง
เออ มีหลายสี นี่ร้านขายของ เราจะเขย่ามากนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหาเฮ้ย
เฮ้ย เข้าไปไม่ได้ตรงนี้มันทางขายของข้ามไม่ได้ลูก
นู่นนู่นเข้าเข้าทางนู้นไหม
<laughs> เข้าผิดทาง จะเข้า จ๊ะเอ๋
นู่นนู่น
พ่อค้าขายของอ่ะ จ๊ะเอ๋
เอามันจับออกจากห้างแล้วนะ
<laughs> เออเข้าไปนั่งในบ้านในร้านเหรอ ร้านขายของอะครับ ชอบจังเลย บ้านของน้องภพ น้องภพเข้า อันนี้มันร้านนอนเข้าร้าน เป็นพ่อค้าเหรอลูก <laughs> เฮ้ อ้าว วันนี้น้องภพมาที่ท็อปพลาซ่า เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกันต่อละ อู้ <laughs> อู้
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.